เฮ้ยนั่นนั่นนั่น มาแล้วมาแล้ว อ๋อลงลงมาแล้วลงมาแล้วปิวไปนู่นปิวไปนู่น โอ้โห น้องสัตว์ประหลาดนะ เออเฮ้ยอุ้ยอุ้ย เอาไม่ใช่ มันบอกอ้วนอ้วนพุงใหญ่ๆ ตอนนี้เช้าแล้วนะเรายังไม่ได้ลงไปสำรวจข้างล่างเลยเฮ้ยเด็กๆมันลงไปสำรวจกันมาแล้วว่ะ โอ้ ไปไปไปไหนกันมาลูกจะไปมั่งอะ โอ้โหไกลไหมไกลเหรอโอ้โหแล้วเมื่อยเหรอแล้วเราจะไปกันอีกยังไงอะเนี่ย ตามไปไม่ทันเลยอะ ตามเด็กไม่ทันเลยอะ ยังไงดี ไม่เป็นไรตามไม่ทันก็ไม่เป็นไร เด็กๆหิวกันแล้วยังไปเหนื่อยไหมลูกเหนื่อยไหมเหนื่อยเนาะอุ้ยเนาะอุ้ย เหนื่อยตัวแตกเลยอะ <laughs> เอาไม่เป็นไร แล้วตอนเนี้ยมันก็เช้าแล้วด้วยดิหูแดดเปรี้ยงเลย
ใช่
นี่เราไม่มีอะไรแล้วนะเนี่ยเรากินกันหมดแล้วเมื่อวานอะเราจะทำยังไงเนี่ยไม่มีอะไรกินกันนะ
หิวก็หิวนะ
ไปสำรวจกันมาไกลไกลนู่นข้างล่างนู่น เออหิวกันแล้วเอางี้ดีกว่าป๊าป๊าส่งสัญญาณหน่อยเผื่อจะมีฮอวิ่งผ่านมาแล้วเขาจะได้ส่งพวกแอดดง airdrop อ่ะเอออาจจะมีอะไรอยู่ในนั้น เออถ้าไม่ใช่สัตว์ประหลาดมันก็จะเป็นพวกของกินนั่นแหละ airdrop อ่ะลองดูลองดูอ่ะป๊าส่งสัญญาณหน่อยเร็วไปส่งสัญญาณแถวต้นไม้ร่มๆลงเลยไป อ่ะนี่นี่เดี๋ยวส่งสัญญาณกันตรงก้อนหินก้อนนี้ดีกว่าป๊าป๊าส่งสัญญาณหน่อยเอาปืนยิงขึ้นฟ้าดีไหมดีไหมเออเอาปืนยิงขึ้นฟ้านี่นี่นี่ม่อนมายืนตรงก้อนหินนี้ลง นี่โอ้โอ้โอ้โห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 เสียงดังโอ้โห โอ้เสียงดังน้องภพได้ยินไหมได้ยินเสียงดังแล้วเนาะ ตอนเนี้ยคอปเตอร์มันคงได้ยินเราแล้วล่ะ เอ้ยนั่นนั่นนั่น มาแล้วมาแล้ว มันได้ยินมันได้ยิน อ๋อลงลงมาแล้วลงมาแล้ว airdrop ลงมาแล้ว อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยปิวปิวปิวโอ๊ยปิวปิวไปนู่นปิวไปนู่น โอ้โห นู่นนะมันไปลงบนเนินนู้นพอดีไปเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามันมีอะไรอยู่ใน airdrop ไปดูดีกว่า
หรือว่าจะลงไปเนิน
เนินที่จอดฮอใช่หรือเปล่าใช่ใช่
เนินที่จอดหอหรือเปล่า ไปดูดิดูดู
ไปดูสิ เฮ้ยนั่นไง เฮ้ย โอ้ มันอยู่ตรงลานพอดีเลย โอ้โหลมพัดปลิวมานี่ ดูดิมันจะเป็นอะไรอะระหว่างสัตว์ประหลาดกับของกินเนี่ย
แล้วถ้าเกิดเป็นสัตว์ประหลาดเราต้องเตรียมหนีกันนะ
เราต้องเตรียมหนี <laughs> เออถ้าเป็นสัตว์ประหลาดพกอาวุธมาให้พร้อม ต้องสัตว์ประหลาดนะ เออเฮ้ยอุ้ยอุ้ย เอาไม่ใช่น้องภพบอกมันไม่น่าจะใช่ประหลาดนะ ไม่น่าจะใช่สัตว์ประหลาด ไม่น่าจะใช่สัตว์ประหลาดโอ้มันต้องมีของกิน ตกใจหมดเลย เอาเอานี่ไงโอ้โหไปคนละทิศเลยโอ้โห ของกินเต็มเลยอะ เฮ้ยเลยอะ เฮ้ยเออใช่ใช่ใช่มาม่าปลากระป๋องขนม
กระป๋องด้วย
โอ้โห เฮ้ยพี่ครีมส่งสัญญาณนะยิงปืนปัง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 แบบรัวๆเนี่ยได้อย่างนี้มาสุดยอดไปเลย เรามีของกินแล้วมื้อเช้าอ่ะ เย้ ไปกันเย้ถือ airdrop ไปกินกัน ได้แล้วไปถือไปเลย ระวังขี้หมา พบถือ airdrop ไปแล้ว นี่เราได้ airdrop กันมา ของกินเต็ม airdrop เลย เมื่อกี้เครื่องบินน่ะมันหย่อนลงมา สวัสดีค่ะตอนนี้นะเราอยู่ที่อุทยานแห่งชาติแควน้อยดูวิวข้างหลังว้าว นี่เอาแล้วดูดูวิวทางนี้ซะก่อนอ่า <laughs> นี่คือเต็นท์ของเราโหนี่เราจะนอนนี่กันนะคืนนี้กว่าจะกางเสร็จอุ้ยกางง่ายเนาะนิดเดียวนี่ที่นอนใครเนี่ยจะนอนตรงนี้ใช่ไหมคืนนี้ นอนตากน้ำค้างตรงนี้เลยนะ โอ้โห อุสบายสบาย เดี๋ยววันนี้เราจะมาสำรวจป่าแถวนี้กันไป
แถวนี้กัน เดี๋ยวจะเดินลงไปทางนี้เนี่ย
เอาจะเดินลงไปสำรวจกัน
พาไปดูวิว
เออไปดูวิวไป มีใครจะไปไหม ไปสำรวจป่ากัน โอ้โหนั่นไงตรงนี้มันคือเขื่อนเขื่อนแควน้อยนะ วิวเหนือเขื่อนนะเนาะโอ้ โหตรงนี้กางเต็นท์ได้เลยเนี่ยตรงนี้ก็กางได้แต่ขี้ดิน <laughs> โอ้สวยมากดูเห็นไหมน้ำข้างบนน่ะมันสูงเห็นไหมเขากักไว้แล้วเขาค่อยๆปล่อยลงมาเห็นไหมค่อยๆปล่อยลงมาข้างล่างนี่วิวดีมากๆเฮ้ ทุกทุกคนได้ยินเสียงอะไรเหมือนที่แม่ได้ยินไหม
ได้ยินค่ะ ได้ยินจริง
เฮ้ยเสียงเหมือนนกอะนกมันร้อง นกป่าเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวเราไปสำรวจกันไหมมันต้องมีอะไรอยู่แถวนี้มีนกอะไรแปลกๆอยู่แถวนี้ให้เราดูแน่ๆเลยอะ อ๋อนี่นกอะไรลูกอ๋อไม่ใช่ <laughs> ดอกหญ้า ได้ยินเสียงเหมือนนกแก้วเหรอ
ๆ ใช่ค่ะ เสียงเหมือนนกแก้วเลย
โอ้เหมือนนกแก้วเลยอ่ะน้องภพ พี่ๆเขาได้ยินนะลูก น้องภพเห็นนกนกอะไรไหมแถวแถวนี้
หนูว่าเสียง หนูว่าน่า
อยู่ทางนู้นหรือเปล่าฮะ เห็นแล้วอยู่อยู่ทางไหนทางไหน ทางนู้นเหรอ
เฮ้ย
ไหน
เฮ้ย
ฮะ ไหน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  โอ้โห อุ้ยอุ้ยมันมันมันกระดิกกระดิกด้วยเหรอ
สวัสดี เฮ้ย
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 สวัสดี สวัสดี
เอามันสวัสดีเรากลับด้วย
เฮ้ยเราเธอชื่ออะไร ฮะ
ฮะ
เฮ้ย
เอ้ย <laughs> มันพูดตามอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหเอากันใหญ่เลยหมดเลย <laughs> มามามาคุยใกล้ๆไหมคนเขาไม่ได้ยินเสียงเจ้าเลยนะอยู่ไกลเกินไปเราเราได้ยินชัดเนาะเขาพูดเขาพูดตามเราเป๊ะเลยเนี่ยโอ้นกแก้วนี่ก็ชอบพูดตามคนมามามาลงไหม เออ <laughs> มามามาลงมาลงมาอึ๊บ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  อุ้ยต้นนิ้วเลยเนี่ยหนามเลย มาดูดิเรามาทักทายนกแก้วกันหน่อยดีกว่า อ้าว เดี๋ยวสิ พูดตามเราหมดเลยอ่ะ อ้าวตดได้ด้วย ตดตามม่อนเลยอ่ะ
แล้วเจ้าหัวเราะตามพูดตามอะไรเขาหมดเลยล่ะ อ้าว
อ้าว
เฮ้ย
อ๋อนกแก้วพูดตามไงลูก
อ๋อ
อ๋อโอ้โหนี่มันเป็นนกแก้วพันธุ์พิเศษของแถวนี้เลยนะเนี่ย
น่ารักมากเลย
เฮ้ย น่ารักมากเลย <laughs> เอาไปเลี้ยงในเต็นท์เราดีกว่า
เก็บปืน
เก็บปืนเก็บปืนตอนนี้เราเอาปืนมาด้วยเพื่อว่าเผื่อมันจะมีอันตรายใช่ไหมลูกพกเป็นอาวุธไปเดี๋ยวเราเอาปืนไปด้วยปะ โอ้นกแก้วตัวนี้ฉลาดมากเลยนะพูดตามเราทุกสิ่งทุกอย่างเลย สวัสดี ตอนนี้เราหิวข้าวกันยังอะเด็กๆอะไปกิน
ยัง
อ๋อหิวนกบอกหิวแล้ว ตอนนี้นะคะเราก็กินข้าวกันอิ่มแล้วนะโอ้โหอิ่มมากเลยกินกันคนละสามจานสามจานเลยน้องภพด้วยเดี๋ยวเราไปเอานกแก้วมาเล่นกันดีกว่า ป๊าป๊าอิ่มแล้วไงข้าวอ่ะ โอ้โหพุงกลางเลยป่ะนกแก้วอยู่ตรงไหนกันบ้างอะ
นกแก้วอยู่ตรงหินค่ะ
มันบิน มันบินไปตรงหินใช่ไหมเมื่อกี้
ใช่
อ้าว หินไหนอะ เฮ้ย
เมื่อกี้วางไว้ตรงนี้มันหายไปไหน
เออเมื่อกี้มันบินมาเล่นอยู่แถวนี้ใช่ไหมอะ น้องภพเห็นไหมใครเห็นไหมว่ามันไปไหน
เห็นไหม
ทำไงล่ะทีนี้เราต้องไปตามหานกแก้วกันนะสิน้องภพจะรู้ไหมลูกว่ามันไปตรงไหน หนูรู้ไหม น้องครีมไปดูสิลูกไปโอ้โห ทางนั้นเหรอ โอ้ทางนี้แน่เลย โอ้โหจะเจอไหมวันนี้ หนูเห็นนกแวบๆอ๋อมันหายไปทางนู้นใช่ไหม หนูคิดว่าไปไปดูทางนู้นกันดีกว่าไป
อาจก็ไม่น่า
อาจจะเป็นทางนี้นะหรอ
อาจก็น่าอยู่ตรงนู้นนะ
อาจจะไม่ได้อยู่ตรงนู้นนะ
นู้น
อาจจะอยู่ทางนี้ก็ได้ไป
ก็ได้
อาจจะอยู่ตรงนี้
ไปไปดูกันดีกว่าโอ้โหระวังนะลูกมันเป็นทางลง <laughs> เดี๋ยวไหล ไหนไหนไหน เฮ้ย โอ้โห โอ้โหมันเอามาซ่อนไว้ตรงนี้เลยเหรอเนี่ย สงสัยเจ้าตัวประหลาดเมื่อกี้มันกำลังจะมาย่างนกกินหรือเปล่า โอ้ยเจอแล้วนกแก้วของเราดีใจจังเลยเจอนกแล้ว <laughs> นกก็เย่ด้วย
เมื่อกี้เจ้าโดนใครจับตัวมาล่ะ
โอ้หมาป่าเฮ้ยในป่านี้มีหมาป่าด้วยสิ หมาป่ามันหน้าตา รูปร่างยังไงอะ อุ้ยมันบอกอ้วนอ้วนพุงใหญ่ๆ เฮ้ย แต่มัน มีมีใครพุงใหญ่ๆไหม เฮ้ย ใช่เปล่า ไม่น่าใช่เนาะเฮ้ยจำผิดตัวหรือเปล่า <laughs> เอานกแก้วไปเล่นกัน เราได้นกแก้วเราคืนมาแล้ว จ้าเอ๋น้องภพแอบใครลูก อีธัญญากลายเป็นปีศาจไปแล้ว โอ้ปีศาจลิ้นดำ อุ้ย